กลับมาเล่นกับเพื่อนนะ
เฮ้ยเขามีทางขวามือนะเขามีทางขวานะ
ตาย
มากรุ๊ปมากรุ๊ปมากรุ๊ป
เหนือแคสเหนือแคส
อ่ะ open ลง open ลง open ลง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  ล้อเขาแตกแล้วหนึ่งล้อนะประมูลอ่ะ
อย่าลืมล็อกรถอย่าลืมล็อกรถครับ
เล่นตรงบ้านเราไม่เล่นตรงบ้านเรา
พี่ต๋องมึงมาใกล้ๆ
ไม้นำหน้าไม้นำหน้าเฮ้ย ไม่กูลองแล้ว
เฮ้ยพี่แฮงเข้าแล้วพี่แฮงเข้าแล้ว
เข้าแล้วเฮ้ยใครโอเคเล่นไป
ดึงศพเข้ามา
โดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง กูโดนยิง
ข้ามันไปอุ้มไว้ข้ามันไปอุ้มไว้
ยิงปืนหน่อยยิงตุ้ยหน่อยยิงตุ้ยหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
กลัวไม่ เขายิงไปเขายิงไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวชิวมากชิวมาก
ตายตาย
ชิวมากชิวมากเขายิง
ไปอุ้มไปด้วยไปอุ้มไป
ชูเพื่อนหน่อยพี่เจชูเพื่อนหน่อยพี่เจ ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
ไอ้
ชูเลยมอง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 ชูเลย
โอ้ไม่ติดอ่ะ
สวัสดีครับคุณเจษ นอนไปก่อนนะพักผ่อนเยอะๆนะครับ
เฮ้ย ไม่เห็นไฟอีกไอ้เย้ย
ชูเพื่อนไปมองชูเพื่อนไป ชูเพื่อนไปมองชูเพื่อนไป
ไอ้กี้ไอ้กี้น้อง
เขาขับรถชนน่ะไอ้เหี้ย
ยูอียูอี
มาเล่นตรงบ้านตัวเอง open เล่นตรงบ้านตัวเอง ถอยมาเล่นตรงบ้านตัวเองตรงนี้ถอยมาถอยมา
เขาชุบตรงบ้านเราเขาชุบตรงบ้านเราพี่
เล่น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 
สวยค่อยเล่นไป open
ตุยตุยตุยผมชุบอยู่บนรถตุยตุยผมชุบอยู่บนรถนะ
รีเพื่อนรีเพื่อนเรายังเหลือเยอะเราเหลือเยอะเราเหลือเยอะ
ไปตามไปตามไปตาม
ตาย
เฮ้ยใครรู้ว่าตัวเอง
ไอ้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเห็นเปล่า
ไม่ตายนะไม่ตาย
กลับมาดูเพื่อนดิ MG มองเพื่อนไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆอ่ะกลับมา อย่าลุดกลับมา MG อย่าลุดกลับมามองหาเพื่อนมองหาเพื่อนดิมองหาเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อน
ชุบไปเยอะชุบไปเยอะชุบไปเยอะ
ชุบอยู่ชุบอยู่
เออชุบไปชุบไปชุบไปไปชุบไป
ไอ้
open ชุบไปชุบอีกชุบอีกชุบอีก
ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบอีกชุบอีก
ตาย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 
ดันมาดันมาดันมาเฮ้ยมีเล่นไปพี่
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไป
MG อย่าเล่นแยกเล่นกับเพื่อนไว้
ชุบอยู่ครบครบครบ
ตายตายเพียงตาย เล่นกับเพื่อนไว้ใครหลุดกลับมากลับมาใครหลุดกลับมา MG กลับมา
พี่มา เอาศพเขาออกเอาศพเขาออกเอาศพเขาออกเอาศพ
ไม่กับเพื่อนตรงนี้
กลับมาเล่นกับเพื่อนนะ
เฮ้ยเขามีทางขวามือนะเขามีทางขวานะ
ตาย
เอาศพเขาออก
พี่ถือศพใครว่างถือศพใครว่างถือศพ
ถือศพมันด้วยถือศพมันด้วยถือศพมันด้วย
หน่อยปิดตรงนี้แล้วไปขวาหน่อย ไปแล้วดันไปฝั่งนู้นดันไปฝั่งนู้นปิดซ้ายสองคน
ดันหน้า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 ตรงนี้เยอะไปดันหน้าหน่อย
ไฟแยกอ่ะ
มากูคนนึงแล้วอีกคนนึงคนนึงโอ้ไม่ฟังเลยเหี้ย แยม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  นี่เลยแยมนี่เลย
ตายตายตาย
สวยพี่รอดูตัวเกิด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 
แต่ยิงตีอยู่
มา
ค่อยๆเล่นไม่ต้องกลัว
หนูดีดี
ตัวเดียวให้พี่เล่นให้พี่เล่นพี่เล่นพี่เล่น
เอาหมดเอาหมดปืนปล่อยปืนปล่อยเลยปืนปล่อยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไปเลย
ไปอุ้มเพื่อน
กลับมากลับมากลับมา MG กลับมาบ้านกลับมาบ้านกลับมาบ้านอุ้มติดมือ
ว่างแล้วเข้าวอว่างแล้วเข้าวอ
เอ้ยตรงนี้มีอีกสองศพตรงนี้มีอีกสองศพเฮ้ย ตรงนี้มีสองศพเฮ้ยไอ้แชงศพตรงนี้สองศพนี่ตรงนี้สองศพตรงนี้ศพ โจโจโจมา
ให้หน่อย
ใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอ
รถ